Ethereum นะครับ Ethereum เนี่ยกำลังขึ้น สถานะคลื่นเวฟ3นะครับ ใกล้แล้วนะ ใกล้จะ ชนขึ้นขยายนะครับ บริเวณ 4,090 หรือไม่ก็ 4,001 นะครับ บริเวณนั้น USD ถ้ามาถึงเนี่ยก็ต้องปรับนะครับ ก่อนที่จะขึ้นเว็บ5ต่อ ขึ้นเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ต้องรอให้ปรับก่อนถึงจะรู้ <coughs> แล้วก็ ต้องรอให้เกิดสัญญาณกลับตัวบริเวณนี้ก่อนนะครับ 4090 แล้วก็ 4100 USD นะ โซนนี้เป็นเว็บ3 พักกระแทกเทรนตรงนี้นะครับ ทดสอบ 4 แล้วก็จะมี Impulse อีกหนึ่งชุด รอดู มันไม่มีอะไรหรอกที่ขึ้นอย่างเดียวโดยที่ไม่ปรับตัวนะครับ